เปิดมาเจอคลิปนี้สัปดาห์หน้า แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นสัปดาห์ที่ดีของคุณค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์หน้า แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นสัปดาห์ที่ดีสุดๆของคุณเลยอ่ะดียังไงบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะดีอย่างไรบ้างสัปดาห์หน้าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห ดีแรกเลยต้องบอกว่าเฉลียวฉลาดเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีไอเดียดีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะมีพลังงานทางความคิดค่อนข้างสูงนะคิดอะไรก็สมดังใจปรารถนาคิดออกคิดได้คิดดีมีไอเดียดีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีปิ๊งแวบที่ดีนะหรือว่ามีความคิดที่ดีมีความเฉลียวฉลาดมีสมองเศรษฐีมีสมองของคนเก่งมีสติปัญญาที่ดีที่จะนำพาชีวิตประสบความสำเร็จเออนะโชคดีอะไรอีกบ้างเป็นสัปดาห์ที่ดีอย่างไรอีกบ้างขอดูใบที่สองค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จคุณจะมีสมาธิคุณจะมีสติคุณจะมีปัญญานะคุณจะทำการงานใดๆก็ประสบความสำเร็จคุณจะมีความมุ่งมั่นมีความขยันหมั่นเพียรมีความมานะและการงานนะหรือธุรกิจสิ่งใดที่คุณตั้งใจกระทำต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงหรือเป็นไปดังใจแล้วก็เป็นงานแบบว่าคุณภาพด้วยนะเออสัปดาห์นี้อะไรอีกที่จะ เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะโอ้โห โชคดีโชคดีแล้วก็โชคดีนะโอ้องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นเลยนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้โอ้โหขนลุกเลยนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าในสัปดาห์นี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรประสบความสำเร็จใครที่ทำงานวงการบันเทิงหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวเรื่องของการสื่อสารก็ดีนะหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวแต่มันเป็น มันเป็นทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะเพราะองค์พ่อพระพิฆเนศเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมั่งคั่งมีโอกาสอุดมสมบูรณ์ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการงานธุรกิจการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยคุณจะมีนะเมตตาเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะต้องบอกเลยพูดจาก็ดีทำอะไรก็ดีจะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะมีคน มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวคอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือสัปดาห์ที่จะถึงนี้ต้องบอกเลยดีตลอดทั้งสัปดาห์เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณที่ต้องกอบโกยความสำเร็จกอบโกยความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตยินดีด้วยนะคะ